ยินดีต้อนรับสู่สำนักถัง
ผู้อาวุโสหนิวยินดีต้อนรับสู่สำนักถัง
อืม นักวิญญาณยุทธสารเลว พวกมันคิดจะทำอะไรกันแน่
สำนักวิญญาณยุทธคิดใช้อำนาจข่ม
ฮะ
ในสำนักเล็กใหญ่มีคนอย่างผู้อาวุโสหนิวที่ไม่เกรงกลัวต่ออำนาจอีกแค่ไหน หนึ่งปีจากนี้ ขอแค่สำนักวิญญาณยุทธจัดการเลือกเจ็ดสำนักใหญ่ครั้งใหม่ได้ราบรื่นเจ็ดสำนักใหญ่ก็จะอยู่ในการควบคุมของพวกเขา
อืม ผมมองได้ทะลุปุโปร่ง
ข้าคิดว่า ยามเจ็ดสำนักใหญ่จบการแย่งชิงเมื่อไหร่ สำนักวิญญาณยุทธจะต้องกลายเป็นปฏิปักษ์ต่อสองจักรวรรดิอย่างซึ่งหน้า ถึงขั้น เกิดสงครามเมื่อไหร่ ผู้เสียเปรียบย่อมเป็นสองจักรวรรดิ
ก่อนหน้ากอริลลาเท่าเราเรื่องอาวุธให้ข้าฟังว่าสำนักถังของเจ้ามีของยอดเยี่ยมที่ชื่อว่า หน้าไม้จูเก๋อ ขอข้าดูได้ไหม อืม มันน่ะเหรอ จะมีพลังข่มขวัญเท่าไหร่เนี่ย เจ้าจะแสดงให้ดูเหรอ ไม่มีปัญหาบ้านเรือนของตระกูลจอมป้องกัน แข็งแรงทนทานเจ้าลองได้เลย เอ้า นี่ กำแพงของ
<laughs> แรดเท่าคิดไม่ถึงละสิอย่าได้ดูถูกของสิ่งนี้เด็ดขาดนะ ตอนนั้นสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติรอดพ้นมาได้ ก็เพราะอาวุธลับชนิดนี้ของท่านเจ้าสำนักนี่ไง
การต่อสู้นั้น มันไม่ธรรมดาจริงๆ
หากผลิตได้จำนวนมาก หากมีสงครามจริงๆเรากับสำนักวิญญาณยุทธยังมีแรงสู้
อืม
ผู้อาวุโสนิวเกา ขอเชิญท่านเข้าร่วมสำนักถังด้วยความจริงใจข้ารู้ว่าท่านยังไม่ลืมที่ถูกสำนักเฮ่าเทียนทอดทิ้ง ข้ารับรองกับผู้อาวุโสได้สำนักถัง จะไม่ถูกสำนักเฮ่าเทียนครอบงำเป็นแน่
ท่านเจ้าสำนักเลือกเวลาเกลี้ยกล่อมได้เหมาะสมพอดี อูเหยียนเจิ้นได้ทำการล้ำเส้นของแรดเท่าแล้ว ในฐานะหัวหน้าตระกูลเขาต้องสนใจความอยู่รอดของตระกูล เฮ้ย หลายปีมานี้เราพี่น้องต่างแยกกันอยู่ที่สองจักรวรรดิมาตลอด ข้าเราอดคิดถึงตอนนั้นไม่ได้จริงๆตอนที่เราได้กินดื่มด้วยกันเหมือนในอดีตแรดเท่าเอ้ย เจ้ายินดีที่จะเดิมพันกับข้าดูสักตั้งไหม
สำนักวิญญาณยุทธรังแกคน ได้กอริลลาเท่า อาจจะเดิมพันกับเจ้าสักตั้ง ถังซาน จำคำที่เจ้าพูดวันนี้ไว้ให้ดี
ครับ
<laughs> น้องข้า ยินดีต้อนรับสู่สำนักถัง
ผู้อาวุโสหนิว ยินดีต้อนรับสู่สำนักถัง
อืม ไป ไปดื่มสุรากัน ดื่มให้เกลี้ยง
อืม ไปไปไปเมื่อเราสมัยก่อน อย่างน้อยต้องดื่มหนึ่งวันหนึ่งคืน <laughs>